พี่น้องจ้ามาจ้ามากินยำเนาะจ้าพี่น้องจ้ายำกุ้ง น้ำปลาร้าพริกเผาเนาะจ้า นั่งก็ตะของเว้ย สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามาพ้อกับ Fat John กินแซ่บโชว์อีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ Fat John กับเล็กกะเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินคือเก่านะจ้า มื้อนี้ก็จะเป็นเมนู กุ้งจ้ะพี่น้องจ้า กุ้งลายเสือจ้า กุ้งลายเสือนะจ้ะพี่น้องจ้ายำน้ำปลาร้า พริกเผา แล้วก็มีเป็นหอยเชลล์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ามากินนำเล็กเนาะจ้า เนาะ กุ้งเนื้อแน่นๆ พี่น้อง หอยเชลล์จ้ะ หวาน Nice go together. ผักเฮาก็โรยด้วยผักชีนะจ๊ะพี่น้องจ้าโรยด้วยผักชี ผักแพรวจ้ะ อร่อย เขยไล่โอ้ยสิเนาะพี่น้อง
Bear. Whoa.
กินตะเกียบอะไร กุ้ง
Ooh. Ooh.
กุ้ง กุ้ง
Ooh.
มันเป็นยังไง เนื้อแน่นขนาดเลย ผัก เอิ้นผักอีหยังผักส้มๆพี่น้อง ผักส้มฝรั่ง หอม กินไปก็
Better.
เผ็ด แซ่บนัว หอมกลิ่นผักแพรว ก็สิตุ่มผักฝรั่ง <laughs> ผักส้ม หอมคือใบบักขาม
A little bit them.
หอย
Where? The where?
หอยเชลล์ อืม ครับ เฮ็ดน้ำพี่น้องจ้า
Better.
โอ้ยไม่แห้ง
Better. Better. Better.
แซ่บนัว แซ่บนัวครบรส กินบ่ทันจอดแล้วเล็กอ่ะ
Yeah.
<coughs> พี่น้องจ๋าคำใหญ่ๆเผ็ดเอาเล็กเผ็ดจนเหงื่อแตกแล้ว
Pepper.
สดๆหวานๆเนื้อแน่นๆแซ่บ ตุ่มผักหลายๆพี่น้องจ๋า หวานบักพริกหยวกเฮา ครับ ไปต้นบักพริกพี่น้อง เผ็ด
Bird. Whatever.
ผักข้าวกรอบกรอบผักปลูกเองได้พี่น้องจ้าเล็กปลูกเองนี่ผักสลัด ตายแล้วห้องหายแล้ว ฝรั่ง you okay มี spicy
Yeah.
วิควาย เผ็ดเล็กเผ็ดพี่น้อง ลงแดง
Wait, wait,อะไร Really?
จอนเก้งก็เล็กอีกอ่ะ
Do.
หอยเชลล์พี่น้องจ๋าหวานหวาน บวก
Wait, wait, wait. Whatever.
อ่ะฮะแบบ
Whatever.
แซ่บแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บสุดยอดเลยจ้ะเมนูนี้พี่น้องจ๋า
That's right.
น้อง ชิ้นสุดท้ายแฟนรอ
Last word.
<laughs> ให้พี่ให้น้องแล้วจ้า มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ Subscribe เล็กน้อยเด้อ
Sorry.
ก็ ครับ
Really finish. Really finish.
แพ้ สันดาพี่น้องจ้า มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ Subscribe ให้เล็กน้อยด้วยจ้า บ๊ายบาย ขอน้ำกินหน่อย เผ็ด
Bye.
เผ็ด Nice.
Finish. Yeah. Bye. Bye bye.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic.